สวัสดีค่ะ มาเจอกันวันพฤหัสนะเพื่อนๆเนาะหลังจากส่งเด็กๆไปโรงเรียนแล้วนะ คุณแม่ก็ทำนู่นนี่เนี่ยนะเสร็จก็มาพบกับเพื่อนๆ
มาเอ่อเล่าข่าว เอ่อข่าวข่าวข่าว
ข่าวในการใช้ชีวิตประจำวันให้ฟังนะว่าเออคุณแม่ไปเจออะไรมาบ้างนะอ่ะ เมื่อวานนี้เมื่อวานนี้คุณแม่ขายขยะอ่าขายของเก่าเออพูดแบบเพราะๆก็คือขายของเก่านะจ๊ะ ก็เป็นขวดเป็นพลาสติกเป็นลังเป็นอะไรอย่างเงี้ยเพื่อนๆที่แบบว่าเรา เราใช้แล้วแบบ แล้วก็กองกองไว้อะไรอย่างเงี้ยคือถ้าบางคนก็ทิ้งเลยเนาะแต่ว่า แหมถ้าจะทิ้งก็เสียดายนะเพื่อนๆเนาะเงินสลึงหนึ่งก็เป็นเงินนะเพื่อนๆนะเออถ้าเกิดว่าไม่ครบ ไม่ครบสี่สลึงมันก็ไม่ได้หนึ่งบาทอ่ะเพื่อนๆอืมโอ้คิดคิดนานมาก ขายได้เท่าไหร่ ขายได้หกร้อยหกสิบหกบาทนะเพื่อนๆนะเนี่ย เนี่ยอืม ก็จะมีของตาด้วย หกร้อยหกสิบหกบาทนี่คือจะมีของตาด้วยคือของตานี่สี่สิบห้าบาท คุณแม่ก็จะแยกให้ตาต่างหากเพราะว่าตาเขาอาจจะเอาไปซื้อพวกกระทิงแดงพวกอะไรของเขาไปอะไรเงี้ยเพราะว่าเราจะไม่ไม่ไม่ยุ่งกันนะเพราะว่าของเขาก็คือของเขาของเราก็คือของเราอะไรอย่างเงี้ยอืมได้เงินมาแล้วคุณแม่ก็เอาไปรวบรวมกับเงินเก็บ ที่คุณแม่เก็บไว้แล้วคุณแม่ก็ก็เดินทางไปธนาคารไปแบงก์เมื่อวานนี้นะคะเพราะว่า ตั้งแต่คุณแม่ย้ายมาอยู่ที่นี่คุณแม่ก็ยังไม่ได้ไป ไปธนาคารที่นี่เลยนะคะแล้วทีนี้เมื่อเมื่อเมื่อวานเนี่ยคุณแม่ไปคุณแม่จะเอาเงินไปเข้าให้เด็กๆนะเพื่อนๆนะมันเป็นเงินที่ฝากประจำนะเพื่อนๆนะแต่ว่าของเดือนที่แล้วนี่เราโอนออนไลน์เอาแล้วก็เดือนนี้ก็คือเราอยากจะเดินทางไปที่แบงก์เองปรากฏว่าพอเราไปฝากมันมีปัญหานิดหน่อยนะเพื่อนๆก็คือว่า เจ้าหน้าที่เขาบอกว่า ถ้าเราจะฝากเงิน คือ เดิมทีคุณแม่อยู่จังหวัดกาญเนาะอืมคุณแม่เปิดบัญชีไว้ที่จังหวัดกาญแล้วคุณแม่มาที่สุรินทร์ใช่ไหมเจ้าหน้าที่ที่สุรินทร์เขาบอกว่า ถ้าเราจะฝากเงินนะเพื่อนๆเราก็ฝากได้แต่ว่าเราจะต้องเสียค่าธรรมเนียม บัญชีละสามสิบบาท สามสิบบาทเลยเหรออะไรเงี้ยแต่ถามว่า ก็ก็เอ๊ะหรือว่าเราจะฝากไปเลยเพราะว่าไหนๆเราก็มาแล้วอะไรเงี้ยแต่มาคิดอีกอีกทีนึงก็คือ มันเสียเยอะไปไหมอ่ะเพื่อนๆบัญชีละสามสิบบาทแล้วแบบว่ากว่าเราจะได้ดอกเบี้ยธนาคารใช่ไหมอืมก็เลย ก็เลย ยังไม่ฝากก็เลยเอ่อ ก็เลยถามเจ้าหน้าที่ค่ะว่าทำไมเราถึงเสียค่าธรรมเนียมแพงจังคือปกติเราไม่เคยเสียค่าธรรมเนียมเนาะเจ้าหน้าที่เขาก็เลยบอกว่าเราเปิดบัญชีที่เมืองกาญเราจะต้องทำเรื่องย้ายมาที่จังหวัดสุรินทร์ใช่ไหมคุณแม่ก็เลยบอกว่าก็เลยถามเขาว่าต้องทำยังไงบ้าง เขาก็บอกว่าก็ไม่ต้องทำอะไรมากก็คือถ้าจะย้ายคือเจ้าหน้าที่เขาจะทำเรื่องย้ายให้เราเลย เอ่อทำเรื่องย้ายให้เราเมื่อวานนี้นะคะแล้วก็ภายในเจ็ดวันให้เราไปติดต่อกับเอ่อเจ้าหน้าที่อีกทีหนึ่งว่าเขาอะ ทำการโอนย้ายให้เราเสร็จเรียบร้อยหรือยังเพื่อที่ว่าเราจะได้ฝากเงินโดยที่ว่าไม่ต้องเสียค่าธรรมเนียมมาเพื่อนๆอืมอันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งข่าวเนาะสำหรับคนที่ เอ่อเปิดบัญชีไว้ จังหวัดหนึ่งแล้วจะต้องเดินทางไปอยู่อีกจังหวัดหนึ่งหรือย้ายจากที่นี่ไปที่ไหนก็ช่างเราจะต้องไปทำการย้ายบัญชีของเราด้วยอย่างเช่นถ้าเราถ้าถ้าคุณแม่เปิดบัญชีที่เมืองกาญใช่ไหม เอ่อคุณแม่ไม่จำเป็นต้องย้ายที่เมืองกาญนะคุณแม่ก็เดินทางไป ตรงจังหวัดที่คุณแม่จะอยู่แล้วก็ไปทำเรื่องย้ายที่นั่นได้เลยอ่ะเพื่อนๆคุณแม่ก็คิดว่าน่าจะมีใครหลายๆคนที่แบบว่ายังไม่รู้เรื่องนี้เนาะก็คือถามว่าไอ้เงินสามสิบหกสิบมันเยอะไหมมันก็ ถามว่าสำหรับคนคิดเล็กคิดน้อยอย่างคุณแม่นะ คือไม่อยากเสียแม้แต่สลึงเดียวถ้ามันไม่จำเป็นอ่ะอืมคุณแม่ว่ามันเยอะนะเพราะว่ากว่าคุณแม่จะได้ดอกเบี้ยธนาคารเนี่ย เขาคิดให้เราเป็นเป็นอะไรนะเป็นบาท บางทีก็ห้าสิบตังค์คิดเยอะนิดนึงอืมถามว่าจะเสียให้เขาเลยก็ได้หกสิบบาทแต่ว่าเสียดายนะเพื่อนๆนะไม่อยากเสียก็เลยรอดีกว่าให้เจ้าหน้าที่เขาทำเรื่องโอนย้าย ให้เรามาให้เรียบร้อยแล้วเราค่อยไปฝากอีกทีนึงพอเราไปฝากอีกทีนึงมันโอเคต่อไปเราก็ไม่ต้องเดินทางไปละเราก็ โอนเอาใช้วิธีการโอนเอาจากบัญชีนี้ไปบัญชีลูกอะไรอย่างเงี้ยเพื่อนๆนะ อ๋อเดี๋ยวคุณแม่จะให้ดูบรรยากาศ เมื่อวานนี้ที่ว่าขายขยะด้วยเนาะเดี๋ยวเพื่อนๆจะว่าคุณแม่พูดโกหกพูดไม่จริงแน่เลยขายขยะบ้าอะไรได้ตั้งหกร้อยกว่าบาทใช่ไหม อันนี้นั่งรอยายกับตาใช่ไหม มันขายหลายอย่างเพื่อนๆมันมี ขวดพลาสติกด้วย มันมีขวดแก้วด้วยมันมีลังด้วยเพราะว่าเราย้ายบ้านมาลังเยอะมากเพื่อนๆก็เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวให้ดูเนาะก็จะมี มีพวกเอ่ออิเล็กทรอนิกส์ที่ว่าเราไม่ได้ใช้ด้วยมีหม้อหุงข้าวมีกระติกน้ำร้อนมีอะไรที่แบบว่ามันเสียแล้วแล้วเราไม่ได้ใช้มีสายไฟมีอะไรด้วยก็คือรวมๆกันแล้วก็ประมาณ หกร้อยหกเออเท่าไหร่หกร้อยหกสิบหกบาทนะเพื่อนๆนะอืมก็เลยนี่แหละก็เลยเอามาแนะนำให้ดูว่าเออเอามาแนะนำอะไรล่ะเอามาเล่าให้ฟังว่าอืมขยะมันก็เป็นเงินนะเพื่อนๆนะอย่างน้อยก็เงินเงินจำนวนหกร้อยกว่าบาทเนี่ยเรา เอาไปซื้อกับข้าว กินได้ตั้งหลายมื้อนะเพื่อนๆถ้าเราไม่ซื้อกับข้าวก็ หยอดกระปุกให้ลูกก็ได้หรือไม่ก็ ถ้าเทียบเป็นค่าแรงนะเพื่อนๆมันก็ได้ตั้งวันละสามร้อย กว่าบาทสองวันเลยนะเพื่อนๆนะอืมแต่ว่าสำหรับคุณแม่เนี่ยคุณแม่ไม่ได้ใช้นะเพื่อนๆคุณแม่ เวลาคุณแม่ขายขยะหรืออะไรได้เงี้ยคุณแม่จะเก็บเอาไว้ฝากให้เด็กๆซะส่วนใหญ่ก่อนที่เราจะฝากเงินนะเพื่อนๆเราถามเขาก่อนก็ได้ว่าถ้าเราฝากเงินเนี่ยเราเสียค่าธรรมเนียมไหมแบบว่าต่างจังหวัด ต่างพื้นที่อะไรเงี้ย เราจะได้ไม่ต้องเสียเงินโดยใช่เหตุแต่ถ้าเกิดว่าเราไม่ซีเรียสอะไรเรื่องการ เสียก็ไม่เป็นไรก็เสียไปเพื่อความสะดวกนะเพื่อนๆนะถ้ายังไงอะไรแบบไหนเดี๋ยวจะมาเล่าให้ฟังอีกทีนึงนะว่ามันย้ายมันย้ายใช้เวลาในการย้ายกี่วันย้ายมาแล้วฝากแล้วเป็นยังไงอะไรเงี้ยเดี๋ยวจะไปถ่ายบรรยากาศมาให้ดูด้วยสำหรับวันนี้ คุณแม่ก็ไปแล้วเนาะอุ้ยแต่ว่าคุยมาตั้งนานแล้วลืมถาม เออกินข้าวกันหรือยัง ส่วนคุณแม่ก็นั่งกินถั่วอยู่อ่ะเพื่อนๆกินถั่วถั่วอีหยังนี่ถั่วโกแก่ไม่ได้โฆษณาให้เขานะเพื่อนๆนะอืมกินเองแล้วก็มี แล้วก็มีกาแฟเย็น กาแฟเย็นนี่มีคนชงให้กินนะเพื่อนๆอืม เป็นรสชาติที่ เป็นรสชาติที่แบบว่า จะต้องเป็นคนคนนี้ทำถึงจะได้รสนี้อะไรประมาณเนี้ยอืมก็อย่างว่าแหละ มีร้านกาแฟสิบร้านรสชาติก็ไม่เหมือนกันสักร้านนะเพื่อนๆนะอืมเพราะฉะนั้นเราก็จะเลือกกินเฉพาะร้านที่มันโอเคสำหรับเรา ราคาในแบบที่เรากำหนดเอาไว้อะไรประมาณนี้นะอืม สำหรับวันนี้คุณแม่ก็ไปแล้วเนาะเดี๋ยวจะต้องไปทำมาหากินต่อนะเพื่อนๆเนาะมีอะไรมากมายเลยให้ทำไม่ว่าจะเป็นงานส่วนตัวหรือว่างานรอบบ้านหรืออะไรเยอะแยะไปหมดเลยนะเพื่อนๆนะใครที่แบบว่าไปทำงานไปเช้าเย็นกลับยังไงก็สู้ๆนะเพื่อนๆเนาะทุกวันนี้แบบเงินมันหายากมากแล้วของมันก็แพงมากด้วย เอออย่างเมื่อวานเนี่ย เอออย่างเมื่อวานหรือเมื่อเอออย่างเมื่อวานเนี่ยที่คุณแม่ไปซื้อเงาะน่ะ เดี๋ยวนี้เงาะกิโลสามสิบห้ามันไม่มีแล้วนะเพื่อนๆมันต่อให้มีมันก็เป็นเงาะที่แบบว่ามันไม่อร่อยอ่ะเพื่อนๆมันเม็ดเล็กๆอ่ะมันจืดอ่ะมันไม่อร่อยแต่ว่าเดี๋ยวนี้ถ้าจะให้มัน perfect ก็คือ กิโลละห้าสิบขึ้นไปนะเพื่อนๆนะอืมเพราะว่าเมื่อก่อนในสมัยเมื่อก่อนในตอน ตอนตาแกแบกข้าวสารหาเลี้ยงลูกอยู่เนี่ย เงาะกิโลนึงอ่ะสิบห้าสิบหกบาทเองนะเพื่อนๆนะอืมเดี๋ยวนี้มันต่างกันเนาะณตอนนี้คือกิโลห้าสิบอืมแต่ว่าวันวันข้างหน้านี้อาจจะกิโลเป็นร้อยนะเพื่อนๆนะอืมสำหรับใครที่ ทำงานไปเช้าเย็นกลับก็สู้ๆเนาะขับรถไปกลับก็ขับดีๆขับระวังนะเพื่อนๆนะมองซ้ายมองขวาดีๆเพราะว่าเดี๋ยวนี้รถทัวร์นี่ขับเร็วเร็วนะระวังเขาจะแซงโดยที่เขาไม่ได้มองเราด้วยนะเพื่อนๆนะอืมสำหรับวันนี้คุณแม่ก็ไปแล้วจ้าบ๊ายบายจ้าถ้าเกิดว่าชอบยังไงก็ฝากกดติดตามด้วยเนาะจะได้แบบว่าเห็นกันทุกวันคุยกันทุกวันไปแล้วเพื่อนๆบ๊ายบายค่ะสวัสดีค่ะ